หนึ่งวันกับการเป็นวิทยากรที่ม.รังสิตกับซีโน่เป็นไงบ้าง เริ่มต้นกันด้วยที่8โมงตบตีกับแฟนให้แฟนแต่งหน้าให้ เพราะว่าเราต้องฟาดหน้าฉ่ำๆมารับกับเด็กนิเทศม.รังสิตที่มันแบบฉ่ำมงนิเทศม.รังสิตมันก็มีแต่คนเก๋อยู่แล้วปะหน้าผมเรียบร้อยโบกมือ bye bye แฟนไปเตรียมตัวไปทำงาน โชคดีวันนี้ที่มีพี่อุ้มไปเป็นผู้จัดการให้ด้วย เพราะว่าเดินทางไปจากแบบบางซ่อนอะไปม.รังสิตมันนานนะแกเพราะแกรู้ป่าวว่ามันต้องลัดเลาะรอบบ้านยิ่งกว่ารายการตีท้ายครัวถึงและม.รังสิตวิทยาลัยนิเทศศาสตร์เรามาถึงเด็กๆก็พร้อมกันอยู่แล้วดูนี่เต็มวอนิเทศศาสตร์เลยแล้วคือเราก็ต้องไปห้องรับรองแล้วก็ซ้อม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 ว่าเราจะคุยอะไรเพราะเรามีเวลาแค่30นาทีในการที่จะแบบคุยกับน้องๆให้ได้ใจความมากที่สุดนี่กำลังจะเริ่มแล้วตอนนี้น้องๆพิธีกร2คนก็มาถามละเอียดก่อนที่จะเชิญเราขึ้นไปพูดซึ่งปีนี้รายวิชานี้มาในธีมเด็กเปลี่ยนโลกอนาคตอีก50ปีหนูอยากเห็นบ้านตัวเองเป็นยังไงบ้านหมายถึงว่าบ้านที่หนูอยู่อาศัยมานะเด็กๆน่ารักมากแต่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ30นาทีเอาเป็นว่าก็พูดครบจบจนได้แล้วก็ได้ใจความนำเสนอหลายๆอย่างไปให้เด็กๆให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งในการแบบพัฒนาตัวเองได้จากการที่แบบเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพราะการเป็นนักนิเทศศาสตร์ที่ดีในการสื่อสารควรเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเองและสื่อสารจากตัวเองให้เป็นและเป็นหนึ่งวันที่สนุกมากๆด้วยเพราะมันทำให้เราเห็นว่าเด็กยุคนี้มีจินตนาการแบบใหม่แล้วก้าวไปกับสิ่งนั้นได้ยังไงโดยในการบรรยายครั้งนี้ของเราเรานำเสนอ30นาทีกับ DNA ของ Xeno ซึ่งก็คือตัวเราในเรื่องของผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือว่า Transformative Leadership วิชานี้มีแค่ที่ม.รังสิตเท่านั้นคือวิชา RSU 111 หรือว่าสังคมธรรมาธิปไตยที่ม.รังสิตเล็งเห็นการจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้แก่สังคมโดยเริ่มจากการเข้าใจความต้องการของตัวเองและรู้จักจุดยืนของตัวเองอย่างแท้จริงในการนำเสนอความเป็นนักสื่อสารอย่างสร้างสรรค์สังคมเพราะที่นี่มหาลัยรังสิตเราส่งเสริมที่จะพัฒนาตัวเองในหลากหลายรูปแบบมีทุนการศึกษาดีๆให้น้องๆและมีเพื่อนพ้องที่น่ารักรออยู่ไม่ได้ tie-in แต่ก็ tie-in นะอยากให้มาเริ่มต้นชีวิตดีๆสุดปังแบบเนี้ยได้ที่ม.รังสิตแถมมีพิธีกรที่ขี้อวยขี้เล่นขี้แซวแบบนี้รอน้องๆอยู่นะ
วันนี้มีวิทยากรนะคะ
นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับ
ใช
เด่นๆตรงนี้เลย
่
ได้ข่าวมานะครับว่าพี่วิทยากรคนนี้นะครับเป็นคนที่เก่งมากทั้งการศึกษาและการทำงานของเขานี่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลย
พูดขนาดนี้จะไม่ให้พี่มาได้ยังไง